เอาได้ไหม โอเคครับเรามาลองกันข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายเนี่ยตอนแรกเปิดประตูแล้วต้องโน้มออกแรงดึงเยอะมากนะครับ ตอนนี้เนี่ย เราจะมาดูนะครับเอาช้อน อ่ะเอาเลยครับเอาเลยครับดูครับดูครับ เดี๋ยวก็หลุดติดมือออกมา
ระวังมือนะลูกหนีบมือนะ
ไม่เป็นไรฮะ เอาละเขาอยากจะโชว์ครับ
โอเค
จริงๆไม่ต้องเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่ คือเราก็ปล่อย slope ธรรมดาพอ อืมนะโอเคก็เป็นฟิล์มที่สั่งมาติดนะครับเป็นฟิล์มนาโนเซรามิกนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกที่ไม่เหมือนฟิล์มทั่วไปนะฮะคือตัวนี้เขารับประกันอยู่เจ็ดปีใช่ครับพี่บอยรับประกันเจ็ดปีเลย เจ็ดปีนะครับรับประกันถึงเจ็ดปีนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวของป่าดุสิตเนี่ยจะใช้เป็นสี่สิบสามบาร์หน้านะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นหกสิบนะฮะเพื่อง่ายต่อการขับขี่ตอนคืนด้วยนะครับเป็นสี่สิบกับหกสิบนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางอีกสองเส้นนะครับเป็น Bridgestone ปีหนึ่งเก้านะฮะห้าปีเนาะส่วนในสองเส้น ที่มันไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือ ร้านมัน ดึงแก้มยางจนมันฉีกนะครับก็เดี๋ยวจะใส่ Bridgestone เนี่ยไปไว้คู่หน้า นะครับโอเคตอนนี้ก็เหลือ ทำเบาะวันพรุ่งนี้นะครับทำเบาะเอ่อช่างคิดอยู่พันสองนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ นะฮะโอเคนะครับป่าดุสิต ตอนนี้ก็กำลังตรวจเลขเครื่องยนต์อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่กรมขนส่งจตุจักรนะครับก็ ทำการตรวจเลขเครื่องนะครับดูโดยการดูจากด้านล่างนะฮะ ยกใหญ่เลยครับต้องถอยต้องระยาวเลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเลขเครื่องดีเซลเนี่ยจะดูค่อนข้างยากนิดนึงนะครับมันจะอยู่ด้านล่างนะฮะนี่เขากำลังน่าจะเจอแล้ว เห็นไหมครับ นี่ก็ต้องบอกว่ากรมขนส่งใหญ่จตุจักรนะครับที่มีความเชี่ยวชาญมากที่สุดนะฮะ ก็ ตรวจผ่านนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าผ่านไม่ผ่าน <laughs> แต่ผ่านแน่นอนครับรถเป็นมือเดียวเนาะของยนตกิจเลยนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับก็ติดฟิล์มนะครับแล้วก็ไฟเพดานทุกจุดเลยแล้วก็เอ่อเปลี่ยนยางนะฮะ เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราจะไปตั้งศูนย์กันด้วย นะครับเพื่อให้ป่าดุสิตได้รับรถอย่าง ดูดีนะครับแล้วก็ตอนแรกตัดหมอกไม่ติดนะตอนนี้ตัดหมอกติดหมดเลยนะครับทำจนเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้กำลังกำลังทำความสะอาดเนาะก็กำลังหาดูอยู่นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับแป๊บหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ครับเรียบร้อยครับตรวจเจอแล้วฮะฮือฮากันใหญ่นะครับมองกันใหญ่เลยนะครับว่า ไม่เคยเจอคันนี้เครื่องดีเซลนะครับก็สอบถามกันใหญ่ครับว่าซื้อมาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้บอกเขานะฮะ <laughs> เขาบอกว่าน่าจะหลายตังค์แน่ๆเลยเขาบอกว่าใช่ครับ นะฮะ ก็ต้องบอกว่า ขณะเจ้าหน้าที่กรมขนส่งยังไม่ค่อยเจอเลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่น่าใช้นะครับเขาก็บอกเฮ้ยขับดีไหมเขาก็สอบถามนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเลขเครื่องนะครับสำหรับ เครื่องดีเซลนะครับ Kia Carnival นะครับต้องมุดดูใต้ท้องเท่านั้นนะครับแล้วก็ เอ่อไปเปิดฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่มีทางเจอนะครับต้องมุดดูนะฮะตามภาพที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับอ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เล่มมาแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไป ทำการขึ้นตึกโอนกันไปครับ สวัสดีครับเอาละครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมจะมาส่งมอบนะครับหลังจากไปโอนมาเรียบร้อยแล้วก็ตั้งศูนย์แล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ป๋าลูกศิษย์กันนะครับว่าหลังจากเห็นรถจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับป๋ารู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็ ไม่เคยใช้อะเนาะรถเกียร์ไม่เคยใช้แต่ก็ อยากจะลองใช้ดู
โอเคครับไม่ยากครับรถเกียร์ก็เหมือนรถทั่วไปนะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็ได้เป็นแบบเหมือนรถบ้านรถนอนเป็นแคมปิ้งมาในตัวนะครับแล้วก็เอ่อ เรื่อง เอ่อราคาเป็นไงบ้างครับป๋า
ก็พอใจระดับหนึ่ง
เหมาะสมเหมาะสม
อ่าเหมาะสม
เหมาะ <laughs> ก็ตอนนี้ผมทำโอนเรียบร้อยครับเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยรวมทั้งติดฟิล์มนะครับเปลี่ยนยางตั้งศูนย์แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟให้มันใช้งานได้ทั้งหมดทั้งคันเลย
ครับ
นะครับ
ครับมีมีปัญหาอะไรเดี๋ยวโทรอ่าติดต่อ BigChorn ได้ตลอดเวลานะโอเค
ได้ตลอดครับไม่มีปิดเครื่องหนีนะหายแน่นอนครับนะครับ
ตัว BigChorn ตัว BigChorn จะปิดเครื่องนี้
ไม่มีครับไม่มีรถก็อยู่ข้างหลังนี่เองนะผมติดฟิล์มแล้วดูดีเลยนะฮะเป็นรถใหม่เลยนะฮะเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผม BigChorn นะครับและป๋าลูกศิษย์นะครับต้องลาไปเลยนะตอนนี้ผมอยู่ที่
โรงงานโรงงานมักกะสัน
โรงงานรถไฟมักกะสันนะก็เจอเครื่องจักรเจอเครื่องพวกอะไรเยอะแยะมากมายนะป๋าเขาทำที่นี่ปีสุดท้ายแล้วเกษียณแล้วเดี๋ยวปีหน้าจะกลับไปอยู่โคราชแล้ว โอ้ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมและป๋าลูกศิษย์ต้องลาไปเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องชอนบ้านเอาไว้นะครับผมตอนนี้ลาไปเลยครับสวัสดีครับต่อมานะครับก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์
ครับสวัสดี
รุ่นน้องพี่ดุสิตกลับนะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่ง บี ที เอส กลับเนาะแล้วก็จะไป เอ่อ ขึ้นเอ่อ บี อาร์ ที อะไร บี อาร์ ที หรือ บี ที เอส นี่แหละฮะน่าจะเป็น บี ที เอส อะนะครับไปครับ